สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ transfer data จาก iPhone เครื่องเก่าไปยัง iPhone เครื่องใหม่นะครับ วิธีการจะทำอย่างไรบ้าง ติดตามชมครับ วิธีการที่ผมจะ transfer data จาก iPhone เจ็ด Plus นะครับ เครื่องนี้ไปยัง iPhone สิบสอง ผมจะใช้ เราจะใช้การ sign in Apple ไอ ดี บน iPhone เครื่องใหม่ แล้วก็ transfer โดยใช้ Wi-Fi วงเดียวกัน ผ่าน network วงเดียวกันนะครับนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ให้เราเปิด iPhone ทั้งสองเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ สักพักหนึ่งเราจะเห็นที่ iPhone เครื่องเก่าของเรานะครับ จะมีให้ Setup new iPhone เครื่องใหม่ Pop up ขึ้นมา เรากด Continue แล้วครับ นี่ครับที่ iPhone เครื่องใหม่ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลมเนี่ยครับ ให้เราเอา iPhone เครื่องเก่าที่มีวงกลมลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ เป็นกล้องนะฮะ ไปสแกน นี้พอสแกนเสร็จปุ๊บ iPhone ทั้งสองเครื่องจะทำการ Connect นะครับ ที่ iPhone เครื่องใหม่ จะให้เราใส่ password ของ iPhone เพื่อเครื่องเก่าเพื่อล็อกอินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ password ก่อน นี่ทางฝั่ง iPhone เครื่องเก่ากำลัง setting up อยู่ แล้วก็กำลังเข้าสู่การ activate iPhone แล้วครับ โอเค ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ iPhone เครื่องใหม่นะครับ เริ่มให้มีการ Set up Face ไอ ดี แล้ว ก็แสดงว่าเครื่องนี้ activate แล้วนะฮะ แต่ว่าการ Set up ต่างๆ เดี๋ยวผมจะไปทำทีหลัง เดี๋ยวผมขอ Set up ส่วนอื่นให้เข้าเครื่องให้ได้ก่อนนะครับ เลือก Set up later นะครับ Transfer Data ถึงหน้านี้นะฮะ ก็คือเราจะ transfer data จาก iPhone เครื่องเก่ามาที่เครื่องใหม่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีตามที่เขา estimate นะ แต่ว่ามันก็อยู่กับว่า data บนเครื่องเก่าเราเยอะหรือเปล่านะครับ ผมเลือก continue เลย iPhone เครื่องใหม่กำลัง set up Apple ไอ ดี อ่า set up Apple ไอ ดี นะครับ มี Term and Condition อ่ะเรา agree ไปอันนี้นะครับก็จะเป็น setting จาก iPhone เครื่องอื่นนะครับ เรา continue ได้เลยเพราะเรา set up จากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่เนาะ ค่า setting ต่างๆ ก็จะ copy มาหมด ตอนนี้ที่ iPhone เครื่องใหม่นะครับ ก็จะอยู่หน้าจอที่กำลังเตรียมที่จะ transfer data แล้วครับผม นะครับ ตอนนี้ iPhone ทั้งสองเครื่องกำลัง transfer data อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้พลังงานแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เสียบชาร์จแบตเตอรี่บน iPhone ทั้งสองเครื่องไว้เลยก็ดีนะครับโอเค Transfer complete แล้วนะครับ ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่ก็ทำการ reboot ตัวเองหลังจากที่ Transfer Data จากเครื่องเก่าเสร็จแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราก็รอตัว iPhone เครื่องใหม่นะครับ อ่า Setup ตัวเองสักพักหนึ่ง ส่วน iPhone เครื่องเก่านั้นเราสามารถที่จะ อ่า เก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่า Data ใน Transfer ไปหมดแล้วนะครับ เรา Continue ออกได้เลย เอาละครับ ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่นะครับ Setup Reboot เสร็จแล้วนะครับ อันนี้สำหรับจะสังเกตว่า iPhone เครื่องใหม่เนี่ยจะได้ Passcode จากเครื่องเดิมมาละ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสก่อนเนาะ พอใส่ password เข้าเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นข้อความแจ้งเตือนนะครับว่า Restore Complete นะครับ ตอนนี้แอปแล้วก็ Data เนี่ยกำลังดาวน์โหลดอยู่ใน background เบื้องหลังนะครับ ก็คือหมายความว่าตอนที่เรา transfer data จาก iPhone เครื่องเก่ามาเนี่ยแอปพลิเคชันตัวเต็มๆเนี่ยไม่ได้ transfer มาด้วยนะครับ แต่ว่า iPhone เครื่องใหม่เนี่ยจะใช้ Apple ไอ ดี ของเราเนี่ยไปดาวน์โหลดจาก App Store มาให้นะครับ คลิก Continue เข้าไปอ่ามาแล้วครับ Welcome to iPhone นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งไอคอนการจัดเรียงทุกอย่างนะครับ จะเหมือนกับ iPhone เครื่องเก่าเลย แล้วก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยที่เคยอยู่บน iPhone เครื่องเก่าครับ iPhone เครื่องใหม่กำลังไล่ดาวน์โหลดให้อยู่ครับ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับ ที่เป็นพวกธนาคารหรือว่าที่ต้องมีพวก password ในการล็อกอินนะครับ อาจจะต้องเข้าไปทำการล็อกอินและ register ใหม่ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะครับของผู้ใช้งาน อาจจะต้องมีการไป register เครื่องใหม่ device ใหม่ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น information เพิ่มเติมที่ผมจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนวิธีการ transfer data จาก iPhone เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การทำเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอก แต่แค่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมเรื่องของ การชาร์จไฟแล้วก็ Wi-Fi ให้ดีนะครับ ใครสงสัยเพื่อนๆสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยเกี่ยวกับวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามให้ทุกคำถามเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ